สวัสดีครับ ผมช่างแขกโคราชานะครับ วันนี้นะครับก็ได้ มาทดสอบนะครับระบบไฮบริด นะครับ เป็นไฮบริดขนาด ห้า กิโลวัตต์นะครับผมที่ผมได้ติดตั้งนะครับ ก็ วันนี้ลองทดสอบดูนะครับผมนะครับ โหลดวันนี้ก็อยู่ประมาณ ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณห้าประมาณ สองจุดห้า กิโลวัตต์นะครับ สองถึงสาม กิโลวัตต์ประมาณนี้นะฮะ ก็ โหลดที่ใช้อยู่นะครับ ก็มีหลอดไฟนะครับ ข้างในก็จะมี เป็นหลอด สี่ดวงนะครับ เป็น แอล อี ดี นะครับผมแล้วก็ดาวไลท์ตรงนู้นอีกสี่ดวงนะครับ แล้วก็มี สปอตไลท์เป็น แอล อี ดี นะครับ ทั้งหมด ข้างในอาคารตรงนี้ สี่ดวงนะครับ แล้วก็มีด้านนอกอีกนะเป็นไฟสี warm นะครับ อีกสองดวงนะครับผม นะครับ แล้วก็จะมี หลอด ตรงนี้อีกสามดวงนะครับผม นะครับ ข้างในที่ผมเปิดไว้ก็จะมี run แอร์ เก้าพัน บี ที ยู หนึ่งตัวนะครับ ของห้องนี้นะครับผม แล้วก็จะห้องห้องในห้องทำงานก็จะ เป็นแอร์ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู หนึ่งตัวนะครับ ก็เปิด run พร้อมกัน นะครับ แล้วก็จะมีตู้เย็นนะครับ ตู้เย็นตรงนี้นะครับผม แล้วก็ มี โน้ตบุ๊ก สามตัวสี่ตัวนะครับผมพอดีน้องมาเขียนแบบ ก็มีสี่ตัวนะครับผมผมเปิดไว้หนึ่งตัว แล้วก็ ตรงโต๊ะทำงานตรงนู้นอีกสองตัว แล้วก็ของน้องอีกหนึ่งตัว เป็นทั้งหมดสี่ตัว นะครับ แล้วก็จะมีกล้องวงจรปิด นะครับ แล้วก็ ไฟ เดินไปบ้านนู้นด้วยนะครับผม หลังนู้นอีกหนึ่งหลัง นะครับ เดี๋ยวจะไปดูกันนะครับว่า โหลดอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ระบบที่ผมติดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ยังไม่ได้เก็บสายนะครับ ชุดนี้จะเป็นชุด on grid นะครับผม อันนี้เป็น on grid นะครับ ก็กำลังจะทำเป็นระบบเกาะ grid อยู่นะครับผมก็จะเอา on grid นะครับ ไปเกาะกับตัวชุดไฮบริดชุดนี้นะครับผม นะครับ ตัวนี้เป็น on grid ขนาด ห้า กิโลวัตต์นะครับ กำลัง รอตัว กันย้อนอยู่นะครับ ผมยังไม่ได้ต่อกันย้อนนะครับ เพราะว่าต้องต่อกันย้อนก่อนถึงจะเกาะตัวนี้ได้นะครับ เพื่อแม่มันย้อน ไฟไปหาตัวไฮบริดชุดนี้นะครับผม นะครับตัวไฮบริดชุดนี้ก็เป็นขนาด ห้า กิโลวัตต์นะครับผม นะครับ ผมใช้ทั้งหมด ชุดนี้ใช้ทั้งหมด สิบแปด แผงนะครับผม นะต่อ สอง string นะครับผม string ละเก้าแผง ชุดนี้ก็สอง string string ละเก้าแผงเหมือนกันนะครับ เป็นแผงขนาด อ่าสามร้อย อ่าสามร้อยยี่สิบห้าวัตต์นะครับผม นะครับ แผง tier one นะครับ เป็นแผง แผ่น poly นะครับ ต่อ เก้าแผงต่อ string นะครับผม อ่าเก้าสองก็สิบแปดนะครับชุดละสิบแปดแผง นะครับต่อสอง string นะครับยังไม่ได้ สายอาจจะ ไม่ได้เก็บเรียบร้อยสักเท่าไหร่นะครับผมพอดีทำ <laughs> ให้น้องทำนะครับแล้วก็ช่วยกันทำหลายคนครับก็เลย ก็กำลังเรียนรู้ด้วยนะครับผม ชุดนี้นะครับผมต่อแบตเป็นแบตขนาด เป็นแบต เอ็น เอ็ม ซี นะครับผม เอ็น เอ็ม ซี ขนาดสองร้อยแอมป์นะครับสี่สิบแปดโวลต์นะครับเป็นแบต อ่า ยี่สิบสี่โวลต์หนึ่งร้อยแอมป์สี่ลูกนะครับแล้วก็ต่อ อ่า ต่ออนุกรมนะครับสองลูกให้เป็นสี่สิบแปดโวลต์นะครับทั้งหมดสองชุดแล้วก็เอามาขนานกันนะครับเป็นสี่สิบแปดโวลต์สองร้อยแอมป์นะครับผมเพื่อมา standby ตัวอินเวอร์เตอร์ ต่อเข้ากับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับผมนะครับอินเวอร์เตอร์ก็จะเป็นอินเวอร์เตอร์สี่สิบแปดโวลต์นะครับ สี่สิบแปดโวลต์แล้วก็เป็นอินเวอร์เตอร์ขนาดห้ากิโลวัตต์นะครับ ตอนนี้ที่ผมต่อนะครับผมก็ย้าย ชุดไฟจากตรงนี้เดิมทีก็จะเป็นใช้เป็นของเป็น on grid นะครับตอนกลางวันนะครับแต่ on grid ตัวนี้ก็จะเอาไว้ดัน ตัวอุปกรณ์ที่เป็นตู้เชื่อมที่โหลดหนักๆนะครับที่กระชากกระชากไฟเยอะๆก็จะใช้เป็น ตัว on grid นะครับเพราะว่า ถ้าจะใช้ตัวไฮบริดก็กลัวที่ว่าจะ กระชากไฟเกินแล้วก็จะทำให้ อินเวอร์เตอร์มีปัญหานะครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวไปดูนะครับ ตัวนี้ นี่ไฟ เอ ซี นะครับผมนะครับผมต่อไฟ เอ ซี เพื่อเป็นไฟสำรองนะครับ standby นะครับ แล้วก็ ตอนนี้ใช้ไฟจาก จากแบตเตอรี่อยู่นะครับผมนะครับ แบตเตอรี่เหลืออยู่ที่ห้าสิบสองโวลต์นะครับผม กระแสอยู่ที่หกสิบแอมป์นะครับผม นะครับโหลดตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สองจุดเก้า เกือบสามกิโลวัตต์นะครับ ก็ โหลดกินแอมป์อยู่ที่สามแอมป์นะครับผม นะครับประมาณห้าสิบนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของอินเวอร์เตอร์นะครับผมนะครับ อันนี้ก็เป็น อ่าเฮิร์ตนะครับเฮิร์ตก็อยู่ที่ อ่าห้าสิบเฮิร์ตก็ปกตินะครับอันนี้ไฟ output อยู่ที่สองร้อยสามสิบโวลต์นะครับ โอเค นะครับ Input แผงตอนนี้ก็เป็น เวลา สามทุ่มนะครับ มันก็จะไม่มี Input ของแผงเข้ามานะครับ กระแส Input ของแผงก็ไม่มีนะครับ โวลต์ก็ไม่มีนะครับ โอเค นะครับ อันนี้ก็เป็น อินเวอร์เตอร์ขนาด ห้า กิโลวัตต์นะครับ run ตอนนี้ก็จะมี โน้ตบุ๊กตรงนู้นนะครับ หนึ่งตัว แล้วก็จะมี ตัว กล้องวงจรปิดนะครับ แล้วก็จะมีไฟ นะครับ ตัวนี้ก็คอมอีกสองตัวนะครับ แล้วก็จะมี คอมตรงนู้นอีกหนึ่งตัวนะครับของน้องที่เขียนอยู่ แล้วก็ run แอร์ หมื่นสองพัน บี ที ยู หนึ่งตัว แล้วก็ เก้าพัน บี ที ยู ในห้องนู้นอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็ถือว่า นิ่งอยู่นะครับผม นะครับ ก็ จะทดลองใช้นะครับ ประมาณสัก ดูว่าเดือนสองเดือนนี้จะเป็นยังไงนะครับ ในการ ใช้โหลดประมาณนี้นะครับผมนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ เดี๋ยวได้ผลอย่างไรก็จะมา แชร์ประสบการณ์ให้นะครับผม ในการต่อหรือการ ติดตั้งระบบนะครับ ก็กำลังจะทำระบบเป็นเกาะกิจอยู่นะครับผมเพื่อให้มันช่วยกัน ดันไฟนะครับ ก็จะใช้เป็น ระบบ เป็น ไม่ใช้ไฟการไฟฟ้าเลยนะครับผมนะครับ จะทำให้เป็นแบบไม่ต้องใช้ไฟการไฟฟ้านะครับ ใช้เป็นไฟโซลาร์เซลล์อย่างเดียว นะครับ ตอนนี้ก็ได้ต่อแบตเรียบร้อยแล้วนะครับก็เหลือแค่ ทำระบบเกาะกิจนะครับ แล้วก็ตัดระบบ ไฟการไฟฟ้าออกนะครับ แล้วก็จะรันเป็นไฟโซลาร์เซลล์ จาก พลังงานแสงอาทิตย์โดยตรงนะครับผม นะครับ ก็คอยติดตามกันนะครับ ท่านใดสนใจหรือจะมาสอบถามไม่รู้ก็สามารถโทรมาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เจ็ด ศูนย์ เก้า หก ห้า เก้า นะครับ หรือว่าเบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ห้า เก้า สาม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด นะครับ ก็ยินดีแชร์ประสบการณ์นะครับผม นะครับ แบ่งปัน ความรู้นะครับที่มีอยู่นะครับ เท่าที่ จะแบ่งปันได้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ